แซมยุรนันท์ เจ้าของโรงพยาบาลที่ไทยและเยอรมนี แซมยุรนันท์ คุณพ่อพระเอกตลอดกาล ถึงชีวิตและครอบครัวในวันนี้ของเขา ความอบอุ่นที่ลงตัวในบ้านหลังงาม และเป้าหมายต่อไปที่จะมอบให้ทายาท บ้านหลังงามบนพื้นที่สี่ไร่ในจังหวัดนนทบุรีของแซมยุรนันท์ ภมรมนตรีนักแสดง ที่เรียกว่าเป็นพระเอกอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องต่อท้ายด้วยคำว่าตลอดกาล อายุเป็นเพียงตัวเลขขึ้นมาไม่ได้ พอยุรนันท์ ภมรมนตรีในวัยเกือบ หกสิบ แล้วก็ยังหล่อราวกับหยุดเวลาเอาไว้ หลังจากถามสารทุกข์สุขดิบกันพอหอมปากหอมคอแล้ว ครอบครัวภมรมนตรีก็แจ้งกับเราว่า วันนี้น้องมายุลลิสาติดสอบอยู่ เลยไม่สามารถมาร่วมเฟรมกับเราได้ แต่ถึงอย่างนั้นน้องไมค์ก็ยังได้รับการพูดถึงตลอดช่วงเวลาการสนทนา และตอนนี้คุณแซมคุณมุกมาริสาและน้องแมมโบยุรการ ก็พร้อมที่จะเล่าถึงชีวิตวันนี้ของครอบครัวภมรมนตรี ที่ไม่ได้เปิดเผยผ่านหน้านิตยสารมานานพอสมควร คุณแซม ที่ตรงนี้ตั้งอยู่ริมน้ำครับ เรามาดูที่กันตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้ว ที่ผมชอบเพราะว่าเคยมาถ่ายหนัง น้ำที่นี่ใสมาก เงียบ ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะ ผมติดต่อขอซื้ออยู่หลายปีจนกระทั่งเจ้าของที่ยอมขาย ก็เลยปลูกบ้านเป็นเรือนหอ ตรงนี้อยู่ใกล้ที่ทำงานมุกและมีความเป็นส่วนตัว ผมชอบเพราะตอนนั้นผมยังเป็นนักแสดงอยู่ อีกอย่างเราสองคนต่างก็ผูกพันกับแม่น้ำลำคลอง อย่างมุกเขาอยู่บ้านที่ติดริมคลองสามเสนมาตั้งแต่เด็ก ส่วนผมเองถึงบ้านจะอยู่สุขุมวิทแต่ที่บ้านก็มีคลอง เราก็เลยชอบบ้านริมน้ำ เวลาอยู่ในบ้านหลังนี้รู้สึกว่าบ้านมันเป็นของเรา ไม่มีใครเข้ามายุ่งเรา อยู่มาจนบ้านมีศิลปะเพ้นมือของลูกเยอะมากและรกเลอะเทอะ เลยคิดว่าถึงเวลาทำบ้านใหม่แล้ว ก็เลยไปอยู่คอนโด ซึ่งไปซื้อไว้ตรงที่ทำงาน ตอนแรกเขาบอกว่าใช้เวลาทำบ้านประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน แต่กลายเป็นว่า สอง ปีแล้วก็ยังไม่เสร็จ กระทั่งลูกๆที่เรียนอยู่แถวนี้เรียนจบ มุกเองก็ไม่ได้ทำงานที่ดอนเมืองแล้ว ผมเองก็ทำงานใจกลางเมือง ทุกคนเลยสะดวกที่จะอยู่คอนโด ก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครกลับบ้าน โดยเฉพาะมุกเองก็มาบอกผมตรงๆว่ายิ่งมีบ้านใหญ่อย่างนี้ก็ต้องดูแลเยอะ เหนื่อย อยู่คอนโดมีความสุขมาก มีสิ่งอำนวยความสะดวก ไปไหนมาไหนก็ง่าย แถมยังติดรถไฟฟ้าอีก ลูกสาวลูกชายจะไปไหนแม่รู้ว่าออกไปเดินรถไฟฟ้ากี่นาทีถึง ให้กลับเดี๋ยวนี้กี่นาทีถึงคือมันช่างเข้าที่เข้าทางมาก เลยกลายเป็นว่านานๆทีถึงจะกลับบ้านหลังนี้ แต่ทุกคนต่างก็รักบ้านหลังนี้ ลูกก็โตที่นี่ ส่วนผมก็เพิ่งรู้ว่ายิ่งมีบ้านหลังใหญ่ขึ้น เราก็ยิ่งขยันสร้าง ไอ้นี่ก็สวย ไอ้นั่นก็ดี ไอ้โน่นก็ซื้อ ภาระต่อไปก็คือภรรยาต้องดูแลอย่างน้องหมา เราอยากเลี้ยงกันพ่อกับลูก แอบหักหลังแม่ เอาน้องหมามาเลี้ยง ปรากฏว่ามันอยู่เป็น รู้ว่าใครใหญ่ในบ้านก็เอาใจแต่มุก ประจบจนตอนนี้มุกรักคนเดียว ปัจจุบัน พี่แซมเปิดคลินิกสุขภาพร่วมกันอยู่ที่อาคารบางกอกเมดิเพล็กซ์ สุขุมวิท สี่สิบสอง ร่วมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเซลล์บำบัดต่างๆ นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลด้านสุขภาพลักษณะเดียวกันที่ประเทศเยอรมนี ที่ตัวเขายังนั่งบริหารในตำแหน่ง ซี อี โอ อีกด้วย คุณแซมเฟดตัวจากวงการไปพักใหญ่ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ แซมบอกว่าตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นคลินิก โรงพยาบาล หรือบ้านสุขภาพ คือทำอย่างไรให้ชีวิตคนอยู่กันยาวๆ แล้วก็เป็นประธานบริษัทพานาซีเมดิคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งมีทั้งที่เยอรมนีที่กรุงเทพ ตรงสุขุมวิท มีโรงพยาบาลพานาซีที่พระรามสอง รวมทั้งที่เขาใหญ่ และกำลังจะมีที่ภูเก็ต